เพราะมันเลี้ยงยากอ่ะตายแน่ๆถ้าซื้อไปอ่ะ
สวยมาก
นั่นน่ะถ้าจะซื้อซื้อไอ้ตัวนั้นอ่ะ อืม
เนี่ยนะ
ใช่
ตอนนั้นเรียกว่าอะไร
นั่นแหละ
แกะมันคือแมมแกะกับคิดแกะถ้าคิดแกะมันก็คือจะเป็นเหมือนสมอง
แล้วอย่างเงี้ยอันนี้เขาเรียกว่าอะไร
อันนี้คือการดาบต้น
คือยังไงอ่ะ
มันคือเอาต้นอื่นอ่ะมาปักไว้ข้างบนหัวให้มันเป็นแตกหน่อกันเป็น
แล้วยังไงต่อก็คือจะ
แตก
มันจะโตเร็วขึ้น
มันจะโตเร็ว
ค่ะมันจะโตเร็วขึ้นนะคะ
<laughs> แล้วยังไงเราก็จะตัดหัวมันออกแล้วก็ไปแปะเหรอ
ใช่ตัดหัวมันออกแล้วไปแปะ
อ๋อ
เอาไม้เสียบอ่ะ
แล้วในนี้แพงสุดคืออันไหน ขนแกะ เออดีเป็นหิมะเลยอ่ะ
เออไม่ขนแกะ ไม่ใช่แพงเออถ้าในนี้ขนแกะแพงสุดแล้วแหละเพราะว่าไอ้ทุเรียนมันถูก
ไอ้ที่นี่หน้าตาน่าเกลียดอ่ะ แม่งดูขนแม่งยาวเกิน
มันยาวเกิน
ยาวเกิน
นี่มึงอ่ะต้องเล่นอันนี้ให้ดู
เขาอยาก
จิตที่
4,800
คืออะไรอันนี้คืออะไร
อันนี้คือแอตโต
มันเป็นยังไง
มันจะเป็นเหมือนฟักทอง หลายๆซีกถ้าแพงๆอ่ะต้องดูที่จุด
แล้ว ข้อดีคือ
ไม่มีข้อดีอ่ะสวยงามไม่ใช่
อ๋อเหรอเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ เนี่ย
อันนี้ชื่อถ้าชื่อแบบเขาเรียกกันชื่อว่ามาริโอ
ทำไมอ่ะ
ไมริโอ
มันแปลว่าอะไร
ไมริโออ่ะชื่อพันธุ์มันอ่ะ
แล้วมันแบบมันมีความหมายปะ
ไม่รู้ไม่มีนะที่อ่านมา
อ๋อเหรอ
แค่ชื่อพันธุ์มัน
แล้วในนี้ถ้าสมมติมึงอยากได้อะไร
อันเนี้ยกูก็มีนะยังไม่ตายเลย
สวยวะ
มาริโอด่าง
อันนี้ก็มาริโอเหมือนกันนะ
ใช่
แอตโตซูเปอร์สักต้นไหม
แล้วในเนี้ยถ้าสมมติ
ต้นเล็กมาก1,000ตรงนั้นอะต้นละพัน
นี่นะ
เนี่ยนะ
เออเนี่ยต้นละพัน
โอ้ใช่มันก็ต้องต้นละพันดิเป็นแฉกเป็นดาวแฉกขนาดเนี้ย แอตโตถ้าจะแพงอะต้องดูที่เป็นดาวแฉกถ้ายิ่งเป็นดาวแฉกแม่งจะยิ่งแพง
ใช่ ลายชัดๆจุดๆอะจะเป็นแฉก
อืม
แฉกเท่ากันอะ
โอ
มันจะแพงมาก
้
แปดแฉกจะ กี่แฉกจะแพงสุด
เนี่ยตอนนี้กูไม่ชอบพวกนี้หรอกกูหาแค่นี้อย่างเดียวแล้วคิตาต้ายิมโนคิตาต้าไรหนัง
อ๋อไม่รู้เรื่องเลยพูดอะไรกัน แล้วในนี้ชอบสุดชอบอันไหน
กูชอบฝั่งโน้นอะทุเรียน
มีฮะทุเรียน
มันคือมันทุกคนอื่นเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้แต่กูเรียกว่าทุเรียนอะเพราะมันเหมือนทุเรียน
ไหนพาไปดูหน่อยดิ
นี่ไงที่กูบอกมันคือมิกกี้เมาส์เนี่ย พอมันโตขึ้นมามันจะเป็นมิกกี้เมาส์แบบนี้แหละ
ลองจับ
คือมันเป็นหูอย่างเงี้ยเหรอ
ลองจับดิ
ลองจับ
อย่างงี้จับแล้วมันจะกัดปะ
เจ็บชิบหาย
เจ็บชิบหาย
เอ้า
คือกระบองเพชรอะมันจะมีหนามสีขาวกับหนามสีแดงหนามสีแดงอะทิ่มแล้วเจ็บมาก
อ่า
เนี่ยนะ
หนามสีขาวจิ้มแล้วจะไม่เป็นไร
อันนี้ไม่เจ็บแต่อันเนี้ยมันจิ้มแล้วมันจะติดมือ
มันจะติดมือแต่มึงต้องเอาออกไม่นั้นมันจะเจ็บไปเรื่อยๆ
อืม อ๋อ
มันจะเจ็บเจ็บคันๆมันจิ้มแล้วมันจะไม่เจ็บ
พวกกูตอนแรกอะตอนที่มันหักอะแล้วกูก็จับเป็นแผ่นอะจับเล่นกันอะจนติดมือใช่
อันนี้คือประสบการณ์ส่วนตัว
แล้วกูก็ไปอ่านมาว่าทำไมมันเจ็บอ่ะ
ถ้าอ่านแล้วที่อ่านมาคือบอกว่ามัน
มันบอกว่า
เจ็บ
แค่นั้นนะ
กระบองเพชรเขาบอกว่ากระบองเพชรแต่สีขาวกับสีแดงอะมันต่างกันเอา
บอกว่าเจ็บอย่าไปจับ
เอาไหน
กูก็เลยเข้าใจแล้ว
ไหนพาไปดูทุเรียนหน่อยดิอยากเห็นนะ
เดี๋ยวไอ้ปัดก็ด่า
ไม่ด่าเดี๋ยวมันก็ส่งคลิปลง Google ไง เนี่ยช่วงให้
ใช่น่าซื้อนะสีชมพู
เนี่ยอย่างเงี้ยไม่ถ่ายกันนี่ยังไม่เข้าใจ
เอ้าก็พวกมึงจะถ่ายที่ไหนแล้วมึงถ่ายได้ไปแต่มันไม่มีคนตัด
เนี่ยมึงไง
ทุกคนขี้เกียจตัดหมดแล้วกูก็ขี้เกียจตัด
ไหนทุเรียนที่มึง
กูไม่รู้ว่าคนอื่นเขาเรียกอะไรแต่กูเรียกว่าทุเรียน
เขาไม่ขายหรอก
เขาไม่ขายหรอก
เขามีต้นเลี้ยงสุดสวนต่อให้เขาขายก็ไม่มีตังค์ซื้อ
เนี่ยแบบเนี้ย กูเลี้ยงมา4 เดือนแล้วแม่งยังไม่ใหญ่เลย
อ๋อ แล้วปกตินี่ชื่อว่าอะไร
ยิมโนคิตาต้าไร้หนาม
อันนี้คือไม่มีหนาม
ใช่ไม่มีหนามมันจะมีรุ่นหนึ่งที่มันเป็นหนามแต่จะถูกกว่าเยอะเลยจะถูกกว่าแบบว่าครึ่งหนึ่งเลย
อ๋อ
จากปกติอันนี้ถ้าพันนี้1,000ถ้ามีหนามก็แค่400-500
เก็บนะแต่ไม่มีตังค์โอน
ไปเก็บไป
แต่บอกอะไร
โอนนะฮะ
บอก
สวัสดีวันนี้เจอกัน
เอาดีๆพูดดีๆดิ นานๆทีฟ้าขวาจะถ่ายนะ
ใครตัด
ก็เดี๋ยวกูตัดก็ได้อันเนี้ยมึง
ความรู้ที่ให้ไปผิดหมดเลยนะ
ความรู้ที่ให้ไปผิดหมดเลย
อะไรนะ
ความรู้ที่ให้ไปผิดหมดเลย
พูดไปเรื่อยนะ
เอา
กูพูดไปเรื่อยแต่ไอ้หนามสีแดงกับสีขาวเรื่องจริง กูโดนมาแล้ว
ประสบการณ์ส่วนตัวอันนี้เรียกว่าอะไรนะขออีกที
ไม่ได้แหละ อันนี้ไม่รู้จำชื่อไม่ได้แต่รู้ว่าถ้ามันยิ่งโตมันจะแตกหน่อเอง
เลิกแต่งอ อันนี้อะไรนะสมองลิง
แต่อันนี้อยากได้ ใช่สมองแต่กูเรียกว่าสมองอะ
สมอง
ไหนมึงปิดคลิปดิ
สวัสดีครับเจอกันใหม่
ไม่เอาดีๆเอาดีๆพูดจริงใจ จริงใจ เอาจริงใจหน่อย
ไม่เอา
A few moments later.
เนี่ยมึงเอาให้จบคลิปให้เสร็จดี
จบแล้ว
มึงยังไม่จบมึงยังไม่บอกจบเลย
เดี๋ยวอีกประมาณสัก ประมาณต้นปีหน้าจะมีคลิปFAQUAตลอน EP ฟ้าขวาตลอน
ไม่เอาไม่ต้องอย่าขึ้นเสียง
ฟ้าขวา
ไม่เอาพูดให้มันธรรมชาติ
ฟ้าขวาตลอน
ไม่เอา
EP